พี่น้องเกษตรกรจากทุกภูมิภาคนะครับที่วันนี้เรามารวมตัวกันแบบ ปัจจุบันทันด่วน ถือว่าเราเนี่ย รวมกันเป็นหนึ่งเดียวในการที่จะมารวมตัวกันเพียงแค่หนึ่งวันนะครับวันนี้เนี่ย เราต้องการที่จะมาขอความร่วมมือขอความเห็นใจ จาก ท่านนายกและก็ คณะที่ปรึกษาของท่านนายกนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยทุกท่านคงได้รับทราบข้อมูลข่าวสาร ที่เข้าใจกันครบถ้วนแล้วว่าณปัจจุบันเนี่ย ท่านมีแนวคิด ต้องการที่จะ นำเข้าชิ้นส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องในหรืออะไรก็ตาม แต่ด้วยเหตุผลใดก็ตามมันทำให้สิ่งที่ท่านคณะรัฐมนตรีเนี่ยคิด มันกำลังกลับมาทำร้ายพี่น้องเกษตรกรอย่างพวกเรา นะครับ เหนือสิ่งอื่นใด เราก็ยังคงขอความเห็นใจ นะครับว่า ได้โปรด ยกเลิกนะครับหรือว่ามี ข้อเสนอแนะอย่างอื่นอย่างใดที่จะหยุดการทำร้ายพวกเรา ในฐานะเกษตรกรผู้ผลิตแหล่งอาหาร ให้กับคนทั้งชาติ นะครับเพราะปัจจุบันเองเนี่ยปริมาณการผลิตของสุกรในประเทศเนี่ยมันเพียงพอกับการบริโภคอยู่แล้วนะครับมันยังมีนโยบายอื่นที่สามารถ ที่จะ ประนีประนอมกับชาติ เผด็จการ นะครับ ถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ย เราจะมากันด้วย กลุ่มพลัง ที่ไม่ได้ใหญ่โตมหาศาลสักเพียงใดก็ตาม แต่เราเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังนะครับยังไงวันนี้ พวกเราทุกคนก็พร้อมที่จะสู้พร้อมที่จะขับเคลื่อนนะครับยังไงก็ขอเสียงตบมือทุกคนด้วยครับขอบคุณครับ